กลับมาพบกันอีกครั้ง เรามาดู สิบ จังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อสูงสุดในประเทศไทย หนึ่ง กรุงเทพมหานคร สามพันห้าร้อยหกสิบหก ราย สอง สมุทรปราการ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ราย สาม ชลบุรี หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า ราย สี่ สมุทรสาคร หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง ราย ห้า นนทบุรี ห้าร้อยหกสิบห้า ราย หก ปทุมธานี สี่ร้อย หกสิบห้า ราย เจ็ด นครราชสีมา สี่ร้อยห้าสิบสี่ ราย แปด อุบลราชธานี สี่ร้อยสี่สิบแปด ราย เก้า บุรีรัมย์ สี่ร้อยห้า ราย สิบ จังหวัดสระแก้ว สามร้อยแปดสิบสอง ราย และจำนวนผู้ติดเชื้อทางภาคตะวันออก หนึ่ง จันทบุรี หกร้อย หกสิบห้า ราย สอง ฉะเชิงเทรา สามร้อยสิบห้า ราย สาม ชลบุรี หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า ราย สี่ ตราด สามสิบห้า ราย ห้า ปราจีนบุรี หนึ่งร้อยหก ราย หก ระยอง สองร้อยสิบเก้า ราย เจ็ด สระแก้ว สามร้อยแปดสิบสอง ราย ภาคเหนือผู้ติดเชื้อ หนึ่ง เชียงราย สามสิบสอง ราย สอง เชียงใหม่ หกสิบห้า ราย สาม น่าน หกสิบหก ราย สี่ พะเยา สี่สิบสาม ราย ห้า แพร่ ยี่สิบแปด ราย หก แม่ฮ่องสอน เก้า ราย เจ็ด ลำปาง ห้าสิบสอง ราย แปด ลำพูน ยี่สิบเอ็ด ราย และ เก้า จังหวัดอุตรดิตถ์ และนี่ก็คือ สิบ จังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อสูงสุดในประเทศไทย อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรง ด้วยความห่วงใยจาก เค ที แอล Breaking News และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอบคุณค่ะ